สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะขอเสนอเมนูปอเปี๊ยะกุ้งห่อชีสนะครับ วัตถุดิบที่ต้องใช้นะครับ
มาเดือนละวัน
แผ่นปอเปี๊ยะสดนะครับ
กี่วัน วันหยุดก็กี่วัน
ชีสมอสซาเรลล่าจากนิวซีแลนด์ครับ กุ้งครับต้องเลือกกุ้งอย่างดีนะครับ แผ่นปอเปี๊ยะนะครับ ใช้สองแผ่นนะครับ เพื่อความสวยงามของปอเปี๊ยะกุ้งครับ การทำง่ายมากครับ ใส่ชีสลงไปครับ พอประมาณนะครับ กุ้งหนึ่งตัวครับ ใส่อย่างนี้นะครับ วิธีการห่อนะครับ น้ำเปล่าครับ นี่ครับ เราก็จะได้ปอเปี๊ยะกุ้งห่อชีสนะครับ สวยงามครับ แค่นี้พอ แล้วปอเปี๊ยะ กุ้งห่อชีสก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาไปทอดนะครับ สักครู่ครับ โอเค
สองสาม
ครับ และแล้วเราก็ได้ปอเปี๊ยะกุ้งห่อชีสเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ